เฮ้ยกายสวัสดีนะครับผม Maizagame merkung ครับเพื่อจะมาเออโปรโมท channel เอาอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอะไรวะเนี่ย เสียงอะไร ผมอาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนะโปรโมทเออซบของอะไรนะ เออ <coughs> เสียงอะไรก็รบกวน เย้ วู้ <coughs> เออเพลงอะไรมาเนี่ย พุ้ย engineer เออของอะไรอ่านว่าอะไร ปฏิหาร ปฏิหาร บัตอ่านไม่เอาขออภัยด้วย แล้วก็บอสเกมเมอร์เนี่ย ตอนแรกหาแม่งมั่วๆเลยนะ ยับก็กดให้เขาแล้วกดกันหน่อยนะครับ เงียบสามสิบนะครับ โอเคอ๋อไอโรบอกนี่เหรอ อ๋อผมเล่นโอเค ขอขอบคุณที่สอนเนี่ย ยอมรับ กับเนี่ยเออแต่ว่าเครื่องผมมันในนี่เก่าแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็นะกดเขาหน่อยก็ได้นะ สำคัญเพลง อาปิดหน่อยดิ นับนี่เข้าไปดูได้เลยนี่ นับก็ พอใจหรือไม่พอใจกับสิ่งที่ผมโปรโมทให้ก็ขออภัยแล้วกันนะ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกกูก็แย่ๆแหละครับ intro ใหม่ครับ เนี่ยก็ไปดูดิ ยับบ๊อบ ก็ไปเลยเย่ อ๋อ ปืนของขวัญ พี่แป้ง เตรียมสุด ยับใจดีกับครับงับอะไรมันนี่แหละ โอเคไปได้ได้แล้วก็ มาอับแล้ว อะไรของพอเนี่ยเออ ก็มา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 เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยมามา เออ โอเคครับปะปะปะ นับอ่ะอ่ะ ก็ย้ำนะกดเนี่ยกดสองครั้งก็ได้ครับทำไมสมมติว่า ไปทำกันหนึ่งสมมตินะ ก็มารับปุ๊บ หนึ่ง สอง เนี่ยสอง <laughs> เล่นสามดิเออ สามหรือหนึ่งก็ได้อ่ะเปิดอ่ะ เขากดแล้วนะก็ไปกดหน่อยนะครับ เฮ้ยแต่ว่าอย่านำเรานะไอ้สอง ไม่ดีเอาไว้ของมึง ใจเย็น ยับเข้าไปครับนี่เข้าไปอันนี้เลย อ้าวสามหกแล้วเย่ เย่ ไปละนะสำหรับ ถ้าโปรโมทไม่ดีหรืออะไรก็ขออภัยนะผม ก็ครั้งแรกนะสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub แล้ววันนี้สวัสดีครับ แม่เอาแล้วไอไอไอแพดหนูอะ อย่าบอกนะว่าไปเช็คหวยอะ มา